สวัสดีค่ะ น้องเอด้ากับหิมะขาวๆ สนุกไหมลูก สนุกไหมคะ สนุกไหมคะ โอ้ยไหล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  สนุกไหมคะ ทำไมหน้าปอดจอยอย่างเงี้ยลูก ขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวพี่ภาวินตามมาค่ะ เป็นไงลูก ภาวินแล้วมานี่แล้วไปหาพี่ภาวินเลย หาพี่ภาวินเลย หาพี่ภาวิน หาพี่ หนุกไหมคะ หิวยังลูก หิวยัง เดี๋ยวพาน้องเอด้าไปกินก่อน น้องเอด้ายังไม่กินอะไรเลย เดี๋ยวดูพี่ภาวินสิ ติต้าอยู่นี่เอง พี่ภาวินเป็นคานีน เฮ้ยด้า เดี๋ยวดูพี่ภาวิน ลงทางไหน ภาวินลงไหนลูก
วินลงเองนะ
บ้า เนี่ยไม่วิ่งวนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เอ้ยน่ารัก อ้าวน้องไม่เห็นเลย <laughs> ไม่ได้ให้น้องดูเลย <laughs> น้องหันหลัง น้องหันหลัง ไปน้องเอด้าเดี๋ยวให้กินข้าวดีกว่า ไป เดี๋ยวพักก่อนเดี๋ยวเอาอาหารมาให้กิน